สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะค่ะก็จะมีใบกระเพราเครื่องในไก่เป็นตับแล้วก็กึ๋นจากนั้นก็จะเป็นพริกกระเทียมซอสหอยนางรมผงปรุงรสซอสปรุงรสน้ำตาลซีอิ๊วดำลงมือทำเลยค่ะ
เด็ดใบกะเพราค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเครื่องในไก่เรานำไปล้างนะคะ นำไปล้างแป้งมันแล้วก็เกลือ2รอบนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกจินดาโขลกกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆแบบนี้นะคะ โขลกรวมกันค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พริกกระเทียม ความเผ็ดตามชอบค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ ค่ะ พอพริกกระเทียมหอมแล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เครื่องในไก่นะคะ ผัดเครื่องในไก่ ให้สุกเลยค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ พอไก่สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบ กระเพราค่ะ ใบกระเพราสลดเราก็จะพอเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ กะเพราเครื่องในไก่ค่ะ น่าทานมาก ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นกับข้าว ก็อร่อยค่ะ เป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ถูกใจ ทุก สายค่ะ สายกับข้าวสายกับแกล้มนะคะ
ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ